โย่และนี่คือเสียงจากเด็กวัด แข็งแรงเหมือนกับมึงเอาเหล็กงัด พูดเบาๆแต่ไกลไปเจ็ดวัดมึงตั้งใจฟังนะ กว่าจะนิ่งก็ต้องวิ่งมาก่อน ได้เวลาซิ่งต้องวิ่งมาบอก ก่อนจะวิ่งก็คงต้องพลิ้นมาก่อน และถ้ายังไม่ซิ่งคงต้องนิ่งไปก่อน และนี่คือโพลิก้อนซาวของแท้พวกผู้นั่งมองดาว ถึงไม่มีเครื่องเพชรแวววาว แต่ผู้ทำให้โพลิแกนกล่าว ผู้ไม่มีวันลืมว่าผู้มาจากไหน และผู้ต้องพยายามขนาดไหน ถ้าเป็นผู้คนเดียวคงไม่อาจไหวและนี่คือโพลิแกนชีหมาป่าเพื่อนเพื่อนและก็ลดแรงสาบมันซิงกันจัดแต่ผมมีคำนะขึ้นแม่ไม้ให้ค่ะอะอะและเพื่อนสาวผมนี่ก็ปากแดงจ้าตรงยาวกันจัดตรงยาวกันจัดสวยชนะอายกู เกิดบนดินไม่ใช่ดาว แต่ตอนเนี้ยเหมือนผู้อยู่บนดาวไม่ใช่ดิน ทุกแผ่นดินให้เป็นสาวผู้ประเมศอีกเหล่าไปให้มึงได้ยิน และนี่คือเสียงจากเด็กวัด เสียงนี้บ่งบอกตัวตนที่เด่นชัดก็แค่เด็กธรรมดาพวกเราก็ไม่ได้เก่งนะ แต่เรื่องยอมแพ้ไอ้ตูดพวกกูก็ไม่ค่อยจะเก่งนักวะลาปิกี้มันเป็นสกอยไปกับผู้บ่อยผู้พาไปสเกิร์ตลาปิกี้ชอบไปสเกิร์ตแต่เปลี่ยนผู้บ่อยสงสัยไม่ work ไอแมนแต่มันต้องเป็นคนดีแต่อยากมีสตรีเลยเปลี่ยนไปเป็นเติร์กแอบมองเธออยู่ทุกทีแต่ว่าหัวช่างนี้โซเหอโซเหอ